สวิลจ้ามายากลชูมาเร่มายากลกันโอเคไปชมกันเลย
เหมือนว่าเธอจะสงสัยฉันชอบเธอที่ตรงไหนโคตรจะธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจชอบที่เธอไม่ติดสวยชอบที่เธอไม่ติดรวยกินอะไรก็ได้สบายสบายเป็นคนง่ายๆโอ้ไม่ต้องมีรถราคาแพงหรือว่ารถเก๋งป้ายแดงมีแค่ใจ ก็พออาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาก็แค่ผู้หญิงธรรมดาถึงเวลาที่ใครเขาถามเธอก็เพียงแค่ตอบเขาไปว่าฉันนั้นชอบเธอตรงไหนชอบตรงที่เธอธรรมดาอาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอน่ารักจะตายไปและไม่มีวันจะหายไปแม้ลับไหลหรือหายใจกลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอน่ารักจะตายไปและไม่มีวันจะหายไปแม้ลับไหลหรือหายใจ ที่อยากเปลี่ยนอารมณ์บางครั้งก็ขับเวสไม่ขับปาเจโร่นะผมก็ขับเชฟแต่ไม่ใช่พวกไฮโซทำตัวเป็นเซเลบก็รู้จักกูกูจำได้พวกมันก็ขับเวฟไม่ต้องนอนโรงแรมคืนละ4-5 พันแค่เพียงได้ตื่นมาแล้วเราได้เจอหน้ากันเหมือนบุญนำพาวาสนาถึงกันเราคงได้พบและได้เคียงคู่กันคู่กันแล้วไม่ว่าอย่างไรเราคงไม่แคล้วกันชื่อเสียงเงินทองฉันไม่ต้องการเอากองไว้ตรงนั้นขอแค่ได้มองดูเธอแบบนี้ทุกๆวันฉันพูดอะไรออกไปมั่นใจทำได้ก็เธอทำได้ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาถึงเวลาที่ใครเขาถามเธอก็เพียงแค่ตอบเขาไปว่าฉันนั้นชอบเธอตรงไหนชอบตรงที่เธอธรรมดาอาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอน่ารักจะตายไปและไม่มีวันจะหายไปแม้ลับไหลหรือหายใจกลัวว่าฉัน
โอเคท่านผู้ชมก็ชมใน2เมกุลกันแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยดีกว่า อย่างแรกจะให้ท่านผู้ชมทำอะไรก็ได้ เนี่ย ทำอะไรก็ได้ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ สมมติท่านผู้ชมเลือก อันนี้แล้วกัน 7ข้าวหลามตัดก็ให้ท่านผู้ชมวางไว้ข้างบนจากนั้นเราก็ตัดไพ่หลอกเดี๋ยวสอนตัดไพ่หลอกเลยก็ทำเนี้ย
นั่งทำวิดีโอใหญ่เลย
ก็ทำแบบนี้ ก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ฟึบ ก็วางปึ๊บ มันก็จะอยู่ข้างบนละแล้วเราก็ ถ้า โอเคก็เนี่ยถ้าท่านผู้ชมทำกรีดไพ่หลอกได้ก็ประมาณเนี้ยมันจะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ก็ จะทำแบบนี้ก็ได้ กรีดตรงไพ่แบบเนี้ย ตรงไพ่ ทำยังไงก็ได้ให้เจ็ดข้าวหลามตัดมันอยู่ข้างบนแล้วก็ มันก็ ทำเนี้ย แล้วก็เหมือนแล้วก็ให้ทำ two double แบบเนี้ย ดีด ก็เป็นสองอันเนี่ยก็อันนี้ก็บอกว่าจะไม่ใช่แต่อันนี้ที่จริงไม่ใช่นะบอกไม่ใช่ท่านผู้ชมจะบอกว่าไม่ใช่ ทำให้เราวางไปทำเสกคาถาอะไรก็ได้แล้วแต่ต่างๆก็เหมือนดีดปั๊บ ก็มาอยู่ข้างบนใช่ปะ โอเค ต่อมากลที่สอง โอเคนะตัวที่สองนี้ก็จะเป็นตัวดีดขึ้นมาแบบ โปร แบบนี้ สมมติเราผู้ชมเลือก5ข้าวหลามตัด ใบนี้ ใบนี้ ก็ ให้เราอะ แอบขั้นตรงเนี้ยไว้หนึ่งใบ แล้วก็ทำเนี้ยขึ้นมาให้มันแบบเนี้ยแล้วก็สอดเข้าไป ก็โชว์อันแรกให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าไม่ใช่ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการสับไพ่หลอกก็ได้ ประมาณเนี้ย สับไพ่หลอกอันนี้ก็จะใช้นิ้วก้อยขั้นแล้วก็ใช้นิ้วนางขั้น ก็วางปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เนี่ยอันสองอันนี้ก็จะอยู่ข้างบนอยู่แล้วใช่ปะ แล้วเราจะทำอะไรก็ได้พอทำเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เราทำแบบนี้ต่อแบบนี้เหมือนกัน ให้เป็นแบบ ให้เอาสองอันแบบเนี้ย เอาด้านนี้ แบบเนี้ยกรีดแล้วก็เอาสองใบปึ๊บก็บอกว่า ท่านผู้ชมก็บอกว่าจะใช่ก็วางลงไปใช่ไหม และใบนี้ไม่ใช่ท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าถ้าของใบของท่านผู้ชมจะใส่ในนี้ก็ใส่เข้าไปเลย จากนั้น เราก็ให้ท่านผู้ชมแบ่งครึ่งก็ได้ เนี่ยแบบเนี้ย ส่วนเราก็ทำเหมือนแบบ อันนี้จะดีดมันคือไม่ใช่มันก็ทำเหมือนไพ่ล่องหนแบบนั้นจับแล้วก็วางข้างบนแล้วก็ดีดปึ๊บ ห้าขนาดตัดก็จะอยู่ข้างบนแล้ว ถ้าใครชอบไมโครนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย กลนี้ ถ้าเข้ามาในเฟซเรา ชื่อว่าอนุตรา สกุลผามบุญ ถ้าเข้าไปเฟซ
เวลาหุงแล้วก็น่าอร่อยนะคะหุงขึ้นหม้อเนียนเม็ดสวยงาม
และไอ้นี่ กดเป็นเพื่อนหรือกดแชร์หรือคุย กดแชร์คลิปวิดีโอของเรา คุณก็จะได้ไพ่ Bicycle ไปฟรี ถ้าคนที่ไม่ได้กดแล้วอยากได้ ต้องซื้อเอาไพ่ Bicycle อันละ ไปดูที่แฟนเพจได้เลย บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อไพ่ Bicycle กันเยอะๆนะ